สวัสดีครับ วันนี้เกม Like to Fight 2 ครับ เป็นเกมแนวต่อสู้แบบนี้ แล้วก็เข้าไปแจมกับเขาเลย นี่ นี่ อย่างเงี้ยเล่นแบบง่ายๆ สบายๆ เป็นเกมที่ดีครับสำหรับคนชอบเล่นเกมแนวนี้ เก็บของมา ก็เป็นเกมแนวต่อสู้ธรรมดาธรรมดาไม่ธรรมดาหรอกที่จริงมันโคตรสนุกเลยแหละ เป็นเกมต่อสู้โอ้เดี๋ยวเราจะ ulti ใส่เขาก่อนนะครับ เกมก็เล่นง่าย ๆ ครับ สบาย นี่ แต่ก็เก็บเลเวลอะไรพวกนี้ผมไม่ตอนนี้ผมเพิ่งเล่นครับ ผมยังไม่รู้ว่าเลเวลไว้ทำอะไรได้ แต่ผมเห็นแถบ up skill อยู่นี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 ่ตาย เกมนี้เนี่ยมันก็เล่นเท่าที่ผมรู้นะก็แค่เข้าไปบวกกับคนอื่นได้ครับ บวกกับไอ้พวก bot เนี่ย พวก bot พวกเนี้ยได้ เราดูดิ มา นี่บวกกับ bot พวกนี้ครับเท่าที่ผมรู้วิธีเล่นนะมา ขอของหน่อยดิ มาอะไรก็ได้เอาถุงขยะมาก็ได้มา ขอแค่ขอของเถอะ เอ้ย เฮ้ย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 โดนโจมตีอย่างหนักหน่วงสวยละสวยละมามาสักคนหนึ่งเออทุบไปดิ มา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 เร็วๆรีบไปยำเขาต่อ นี่ ulti หนึ่งที เจ็บเจ็บเจ็บจับ จับแล้วก็ปาใส่ นี่เก็บมา ทุบใส่ทุบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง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  โอ้โหนั่นมันดาบนี่นะเราไปเก็บดาบกันอ่ะพวกนี้มันชอบใช้ดาบ ผมก็จะใช้บ้าง นี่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 สับสับสับตายอ่ะสับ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 ตายสับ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 เอาตาเอ้ยมาดีมาดีมาดีอุ้ยมาดิมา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 นี่เหยียบเรียบร้อย ชนะ สบายสบายครับ โอเค คนต่อไปจะเป็นใครว้านี่ลายต่อไปของเราฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ย เข้าต่อสู้เลยเหรอเฮ้ยหาอาวุธก่อนหาอาวุธก่อนจะละจะละมา เฮ้ยเฮ้ยกด Q ดิ มา มา นี่ ทุบหัว นี่ เจ็บ เจ็บเลยสิ มา ทุบ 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 โอ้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 เจ็บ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 มา มาปาไปเลยปาอัดกำแพง อุ้ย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 มีคนมันยุ่ง มีคนมายุ่งเลยนี่ก่อนนี่ก่อนไอ้เขียวยุ่ง มันชอบยุ่งอ่ะเอามามา เอานี่เลย มา มา ตาย นี่ต้องตายให้ได้เออเรียบร้อย เรียบร้อย เก็บอาวุธ เก็บอาวุธ มา ได้อาวุธแล้ว ไม่กลัวแล้ว มีอาวุธแล้ว มีอาวุธแล้ว ไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว ไม่กลัวอะไรแล้ว ไม่กลัวอะไรแล้ว ไม่กลัวแล้ว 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 มีอาวุธแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอาวุธตก อาวุธตก หนีก่อน <laughs> อาวุธตกหนีก่อนเออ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 มาดิ มาดิ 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 มาจับทีนึงได้ไหม ขอจับหน่อย ขอจับหน่อยเหวี่ยงใส่เลย มา เอาไป เฮ้ยเอาดาบมา ช้าสับทีนึงแตกไปดิสับสับสับเรียบร้อย แตกไปอีกหนึ่งรายครับต่อไปเป็นใครต่อไปเป็นใคร เสื้อสีฟ้าเหรอ เกมนี้สามารถสู้ด้วยกันนะเอ้ยมาเดี๋ยวมาดิเอ้ยมา โอ้เป็นแค่แก๊งวัยรุ่นธรรมดาเหรอเป็นแค่แก๊งวัยรุ่นธรรมดาไม่น่าจะสู้ผมไหวหรอกนี่ปาใส่เลย มาเจอนี่หน่อยเจอนี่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 สเต็ปการต่อสู้หักแขนหนึ่งทีแล้วก็ต่อย นี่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 เจอนี่หน่อยนี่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 แล้วก็นี่เรียบร้อยตายอีกหนึ่งครับ ชิวๆ เราสามารถไปแจมกับเขาได้สมมุติเขากำลังต่อสู้อยู่อย่างดุเดือดแล้วเราก็ไปแจมกับเขาครับจับอุ้ยจับไม่ได้เออโดนจับแทนตาย บอกคำเดียวเลยว่าตาย มา แตกตาย สู้ไม่ไหวก็ขอบายละครับ <laughs> สู้ไม่ไหว มา ไอ้นี่มาเหล่าโจรทั้งหลายพวกโจรเอ้ยนอน ดาบนี่นะเก็บมาเร็วมาโจรสับแน่สับสับสับให้หมดเลย นี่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  มาตัวสุดท้ายเรียบร้อย ก็ตามเคยครับก็สู้ผมไม่ได้อ่ะ โอเคต่อไปเป็นใครบอสเหรอหือ บอสแล้วไง บอสแล้วไง สับทีหนึ่งดิ มาเตะตัดขา อุ้ยอุ้ยมาหักแขนหนึ่งที จัดการเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี่มาเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ เก็บมาดิ ปาไป ปาไปอีก อุ้ย อะไร อะไรนี่เจอนี่หน่อยนี่นี่ถังขยะฟาดหน้าถังขยะฟาดหน้า มา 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 อะไรอะไรอะไรล้มเหรอล้มเหรอ เอ้ยคนเจ็บต้องซ้ำนี่ปาใส่ เออเอาไปเอามาดิ เอออย่าให้มันนี่ทุบหัวแม่งทุบหัวทุบขา เอ้ยเจ็บเจ็บอะดิเออเจ็บเจ็บเออตายเรียบโอ้ย ก็แตกตามเคยครับไม่มีคนไหนที่สู้เราได้เลย โอเคเราเขาโดนลุมแกงแบงครับ <laughs> นี่มันบอสอีกแล้วนี่นะมาบอสเหรอ บอสเหรอโอ้โหบอสมาพวกมาเยอะ อู้ไม่ยิงปืนซะด้วย เอาเรื่องจะจัดหนีเร็วหนีเร็วมาดิ เออบอสยิงปืนเหรอ มาอุ๊ยอุ๊ยบอสแม่งยิงปืนใหญ่เลย ยิงปืนใหญ่เลยโอ้โหเดี๋ยวรีบหลบก่อนรีบหลบก่อนโอ้ยแม่งยิงปืนแม่นจัดๆเลย เออยิงดิ มามามา อุ๊ยมาดิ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 อ๋อ บอส เอ้ยมาหลบดิโอ้ไม่ทันน่ะแม่งโกงจัดๆเลยบอสอะโอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้โหเกือบละเกือบละเกือบโดนยิงละ โอ้โหแล้วดูลูกน้องมันโคตรเยอะ สู้ยังไงชนะครับเนี่ยอยากรู้มากเลย อุ้ย ต้องมีคนมาช่วยไม่งั้นไม่รอดแน่ๆ ไป อู้ โอ้โหโดนยิงจะได้อะมา โอ้โหโอ้โหแม่งแบบลุมสกรรมยำเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเตะโดนถีบไปหมดแล้วเจ็บเจ็บปวดโอ้โห มา จัดการจัดการจัดการต่อยต่อยต่อยไม่ยั้งต่อยแบบไม่ยั้งต่อยไม่ยั้งมือต่อยต่อยอีกต่อยแล้วต่อยอีกเออ โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ยเอาบอสก่อนเลยดีไหมเนี่ยบอสน่ารำคาญมาก โอ้ สุดท้ายก็ตาย สู้ไม่ไหวสู้ยังไงให้ไหว <laughs> มากันเป็นสิบสิบกว่าคน สู้ยังไงให้ไหวครับ How to สู้ยังไงให้ไหว มาเราต่อสู้ตรงนี้ต่อดีกว่า เป็นใครมาจากไหนผมไม่กลัวหรอกมา ปาไปดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร ไอ้นี่เอาอาวุธเหรอมีอาวุธเหรอมันแย่งอาวุธมาเลยยิงแย่งอาวุธมาจัดการเพื่อนเลยนี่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 จัดการเพื่อนจัดการเพื่อน มาไอ้นี่ไอ้นี่ใช่ไหมนี่ตัวร้ายตัวร้ายเรียบร้อย เสียชีวิตเหมือนเดิมแบบ <laughs> ชิวๆชิวๆรอใช่ไหม เขาฟาร์มอยู่แถวนี้ เราอยาก สู้กับเขาด้วย อยากร่วมสู้กับเขา มาเราเดี๋ยว battle มาไอ้นี่ต้องตาย เพราะมันหน้ามันไส้ มันก็ต้องตาย โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะ หลบมาหนึ่งที สองสองสองจับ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 ปลาใส่แม่งมา ปุ้ง มาเหยียบซ้ำ คนเจ็บต้องซ้ำอุ้ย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 เอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ มา มามาเรียบร้อยคิวดิโอเคมาเจอไม้หน่อยไม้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  อุ้ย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 ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้พวกนี้ มามามา สู้กันต่อสู้กันต่อ ไอ้นี่มันมีอะไรก็ไม่รู้ไป ลงแม่ง โอ้โห เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราอยากอยู่ด้วย จัดการตัวนี้กัน ปีน มา มา บอส แกไม่มีสิทธิ์มาชนะข้ามา ไหนบอสวะไหนบอสวะ บอสอยู่ไหนวะ เดี๋ยวละ นี่ไอตัวการ เอ้ยมาดิมาดิ นี่ฟาดกับกำแพงเจ็บปวดเจ็บปวดมา เฮ้ยปลาอัดกำแพง มา นี่นี่ต่อยเตะต่อยเตะต่อยเตะต่อยมาจับมาจับมา เหวี่ยงเข้ากำแพงจับมาอีกมา มา จับมาอีก มานี่นี่นี่ เรียบร้อยแตก สบายครับ ไปไปเราไปต่อเราไปต่อเราสู้กันได้อย่างเมามันเลย เขาจะไปฝั่งนู้นเหรอเราต้องตามเขาเพราะว่าเราสู้คนเดียวไม่ไหว Join the battle ลุม gangbang บอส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 มามามา อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาเรื่องจะจัด อุ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย ลุมมันลุมมัน ลุมมัน ลุมมัน ลุมมันลุมมันลุมมัน เอามันให้ตายเอามันให้ตายบอสอะบอสเหรอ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 เจอพลังรัวหมัดรัวหมัดพิฆาตอุ้ยอุ้ยจับดิ ขอจับทีดิเฮ้ยมันปล่อยเหรอมันหลุดเหรอมันหลุดเหรอมาโอ๊ยอะไรวะ มาดิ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 ลุมอะลุมอะลุมอะรู้จักเปล่า step ลุมอะ รู้จักปะ ตาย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 เฮ้ยโดนโดนไป ไอ้นี่ไอ้นี่ ร้ายกาจมาก มาดิเอามันเอามันเอามันต่อสู้ต่อสู้ มา มาอุ้ยอุ้ยสองปรับเป็นสอง อุ้ยมาหลบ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  เป็น stage วิ่งเร็ว มา เราเร็วเว้ย ถึงจะไม่ค่อยแข็งแกร่งแต่เราเร็ว เฮ้ยมาเปลี่ยนเป็น stage แข็งแกร่งดิ stage แข็งแกร่งมากแต่ว่าช้ามากๆ โอ้ stage ที่สมดุลสุดก็คือ stage นี้แหละ มาโดนลุม gangbang ลุมและ gangbang เอ้ยนี่กันนี่กันนี่กันวูด ฆ่ามันดิ เรียบร้อย ชนะครับ <laughs> ถึงเลือดเราเหลือหนึ่งก็เถอะ แต่เราชนะมา เอ้ยขอของหน่อยดิ เอาเป็นหมด แบบหนักแน่นมา ผมหนักแน่นพอ ผมหนักแน่นพอ เฮ้ยไม่ แตก <laughs> โหมดหนักแน่น <laughs> เร็วๆรีบไปหาเขาด่วนเลยปีดวิ่งไปด้วยความรวดเร็ว ปานแสงไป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 เร็วๆรีบวิ่งไปหาเขา มันสามารถปรับโหมดเป็นโหมดแต่ละโหมดได้ คิว ผมมาช่วยแล้วคิวดิ join the battle ดิ ไม่ได้ผมช่วยเขาไม่ได้ ผมไม่สามารถ join the battle เขาได้มานะ ผมได้แค่ทำการมองเขาไปเรื่อยๆครับคือ ลุมเลยลุมเลยลุมเลยลุมเขาเลยลุมเขาเลย จัดการจัดการ เออ เอาดิเอาเลย เออ สู้ๆมา เรียบร้อย นะ ขออยู่ด้วยอยู่ด้วย ท่านปรมมาจารย์อุ้ยมาดิ เอ้ย join the battle ดิมา ปรับเป็นโหมดแบบเกี่ยวกาด หนักแน่นหนักแน่นพอหนักแน่นพอ มา แบ็คแฮนด์หลังแหวน กด Q ดิ มา มา อะไรอะไรอะไรอยากโดนเปล่าอยากโดนเปล่าป้า แตกอะอะไรอะไรอะไรมาฮือฮือมาโยนใส่เคลี้ยงเคลี้ยง เคลี้ยงคำเดียวบอกเลยว่าเคลี้ยง มา มา มาจับดิขอจับดิ ขอจับหน่อยดิ มา โดนจับเข้ากระแพงนี่ฟาดฟาด มาเอามามาเจอตินี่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 เรียบร้อย หนักแน่นพอผมหนักแน่นพอครับ ใครวะน่ะ เฮ้ย โอเคผมหนักแน่นพอครับผมหนักแน่นพอ join the battle อ่ะ นี่ใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะไรอะไรผมหนักแน่นผมหนักแน่นนี่นี่แข็งแกร่งแข็งแกร่งโหมดแข็งแกร่งนะมันไร้เทียมทานอยู่แล้ว นะเฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรฮือจับ มาทุบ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 ตายตายมาอะไรอะไรนี่หมัดหนักหมัดหนักมา สับดิสับดิรออะไรอ่ะมา นี่ตายตายเรียบร้อยชิวๆชิวๆบอกเลยครับว่าชิวๆมาก เล่นไงก็ชนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เขาโดนอันนี้ว่ะ ผมไปดีกว่า ตามคนนี้เอ้ย join the battle มาผมหนักแน่นพอครับผมหนักแน่นพอครับ มาอุ้ยอุ้ยมาอะไรอะไรจับมา คิวมาเอ้ยมือมา ไอ้นี่ไอ้คนที่ เฮ้ยไปไงไปไง ตัวละ คิวมา มา นี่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 จุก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 มาเจอนี่หน่อยเจอนี่หน่อยแบ็คแฮนด์หลังแหวนแบ็คแฮนด์หลังแหวนนี่นี่นี่ทุบทุบแบบไม่ยั้งอ่ะไม่ยั้งมือไม่ยั้งมือไม่ยั้งไม่ยั้งจับมาแล้วก็ ยัดใส่ ulti นี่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  มาอะไรครับอะไรครับอะไรครับ ตายแตกหนึ่งมาคิวมา มา ตายตายหมด ไป ไปนู่นไปไปมามามาฮืออะไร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 เอาเหรอฮือฮือจัดใส่ ulti จัดใส่ ulti เออมาขอ ulti สักทีหนึ่งเถอะมานี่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 ตายโอเคมา โอเคชนะ โอเคโอเค ตัดใส่ ulti คือถ้าเกิดมาเป็นกลุ่มอ่ะอันนี้พอได้อยู่มาเป็นกัน3 คนอะไรอย่างเงี้ยมา มาเว้ย มาเจ็บเจ็บไหมเจ็บเหรอไม่เจ็บเหรอฮึฮึตายตาย ตาย มาอะไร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 มา เคลี้ยง ไปไปไกลๆมาอะไรอะไรคิดจะสู้เหรอจะสู้กับผมเหรอฮึฮึนี่ปัดบัดหน้าเข้าหน้าเต็มเต็มเจ็บจุกจุกไปดิอะอะไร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 เนี่ยอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮึฮึนี่โดนสับหน้าสับหน้าสับหน้านี่ตาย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 อะไรอะไรอะไรนี่ฮึฮึเอาเหรอเอาเหรอเคลี้ยงอัดกำแพงไม่พอไม่พอนี่ ulti ใส่เลยนี่นี่นี่เรียบร้อย แตกแตกแตกหมดมาอะไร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 เออฮือฮือฮือเออจัดการเลยจัดการเลยยูฮ่าฮ่า เดี๋ยวรอบหน้าเราเปลี่ยนโหมดบ้างเป็นโหมดแห่งความไวบ้างดีกว่า มามามา ต่อสู้ดิ คิวจอดบัตเทิร์น มามาหนักแน่นหนักแน่น หนักแน่น เออ เออเอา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 เออเออดีมากมาต่อผมต่อ มา มาจับมาดิ ขอดิเออตาย มานี่ทุบทุบทุบอัดกำแพงอัดกำแพงอัดกำแพงโดนยำโดนยำเออเออมาคนเดียวเหรอมาคนเดียวเหรอฮือฮือฮือโอ้โหโอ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 เปลี่ยนสไตล์การต่อสู้ดีไหมเนี่ย เอออะ หมดความเร็วเว้ย ความไวเนี่ยเป็นของปีศาจมา ขี่ไปดิ ผมไม่ชอบโหมดความไวว่ะ ความไวมันไม่ใช่เรื่องผมผมชอบความแข็งแกร่งอะความแข็งแกร่งมันต้องเป็นของผมตาย คิวดิ ขอจับดิเอ้ยไม่ได้เหรอเออตาย ตายโอ้ my god แตกแบบราบคาบเลย ที่จริงไม่ได้ราบคาบหรอกแต่ก็ตาย โอ้ my god เออไม่เอาไม่เอาไม่อยากมีเรื่องด้วย เราไม่อยากมีเรื่องกับนายอะไรอะไรจะมีเรื่องไอ้นี่ก็ยังอยากมีเรื่องไม่เอาไม่เอาเราไม่อยากมีเรื่องด้วย เราจะไปหาไอ้พวก ของเราเพื่อต่อสู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันหาเรื่องสวยละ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 มา อะไรอะไร อะไรหือ หือมากวนเราทำไมเราจะไปหาพวกของเราตายตายตายหมด มาอะไร อะไร อะไรหือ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 เจ้าเหรอเจ้าเหรอหือ ปลาติดกำแพงมาอันตีดิ เอ้ยอะไรอะไรอะไรโหดเหรอคิดว่าตัวเองโหดเหรอคิดว่าตัวเองโหดเหรอหือหืออะไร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 นี่นี่ นี่เอามาเอามาอย่าคิดอย่าคิดอย่าคิดว่าตัวเองโหดอย่าคิดว่าตัวเองโหดตายมามามาอะไรอะไรอีกอะไรอีกไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอนี่เหรอฮือฮือฮือเอาเหรอมามาดิมาดิ ขว้างติดกำแพงไปดิมาไอ้นี่ใช่ไหมโอเคต่อมา มาสับให้เละสับให้เละบอกเลยมาดิมาดิ มาดิจับมาดิไปเคลี้ยงไป นี่เอาไปกิน จับดาบมาแล้วจับดาบมาแล้ว มาอะไรอะไรหือหือจะเอาเหรอหือหือหือมามา มา เจอแบ็คแฮนด์หลังแหวน จับมาให้หมดมา มามาอะไรอะไรจับเคลี้ยง มาอันตินี่นี่นี่ตบกระบาลแตกไปไปตาย ตายมาอะไรอะไรอีกอะไรอีกฮือฮือฮือเอาเหรอเอาเหรอจะมายุ่งเหรอฮือฮือฮือมันยุ่ง ยุ่งเหรอนี่เคลี้ยงไปจับใส่อันตินี่นี่ตบตบตาย <laughs> Open shop แบบซื้อช็อกโกแลต milk มา โอเค โอเค bye มา โอเค เติมดิ กินหน่อย โอเค เลือดเต็มละเลือดเต็มละ ไป ไปหาคนสู้สู้ดิ โอเคมานี่มานี่ เราสู้เขาเลยดีไหม มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยมา อู้มา กำจัดลูกน้องก่อนเลย พวกลูกน้องแหละตัวแสบ มา มาหนักแน่นหนักแน่นมาอะไรอะไร อะไรอะไร ฮะอะไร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 นี่เอาเหรอฮึฮึฮึอยากโดนเหรออยากโดนอยากโดนแทนเพื่อนเหรออยากโดนแทนเพื่อนเหรอมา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 สับสับ อะไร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  จับ มา เคลี้ยงอัดกำแพงอะไรอะไรอีกอะไรอีกอยากโดนใช่ไหมสับสับตัด แตกเต้นเหรอเต้นเหรอเต้นเต้นเต้นทำไมอย่ามาเต้นแถวนี้แถวนี้ห้ามเต้นมาเฮ้ยอะไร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  เข้ากำแพง มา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  ulti ใส่เลย ตาย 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 อะไรอะไรอะไรคิวดิ มา มีไม้เว้ย มีไม้เว้ย มา เอาดิ เอาดิ โอเค เรียบร้อย เฮ้ยนั่นมันแบบพี่ใหญ่นี่หว่าพี่ใหญ่ เออจัดการพี่ใหญ่ดิ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่มีอะไรหรือเปล่า รับ quest หน่อย รับ quest ไม่ได้เวลไม่พอถึง จอ the battle หน่อยครับ รออะไรอ่ะหือมาอยู่ดิ ขอจับหน่อยดิ ขอจับหน่อย อยากอันนี้สับเลย นี่ฟาดหน้า ฟาดหน้าเข้าเต็มเต็ม เจ็บเจ็บเจ็บโดนลุมแกงแบงไปดิ โดนลุมไปดิ นี่เขาเรียกว่า step กันโดนลุมมาโดนลุมเหรอโดนลุมเหรอ ฮือฮือฮือเอาเหรอเอาเหรอตายตายตายหมดตายหมดตายหมดตาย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 เรียบร้อยบอกเลยครับว่าโหดจริงโหดจริงจังเอาเป็นว่าเนี่ยคลิปนี้เนี่ยเราก็พอไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับการเป็น เหมือนนักเลงเหมือนมาเฟียอะไรพวกนี้เนี่ยก็ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกิ๊งๆสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าสนุกพอใช้ได้นะ โอเคน่าเอาเป็นว่าผมไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย